สวัสดีครับ นี่คือ insight News ร้องกรี๊ดดังๆ นางเอกคนใหม่มาริโอทำฮือฮาความสวยไม่แพ้ญาญ่า ทำเอาบรรดาแฟนละครพากันตื่นเต้นสุดๆ เมื่อวิก3ได้คว้าพระเอกซุปตามาริโอ้ เมาเร่อประกบคู่กับนางเอกหน้าหวานแต้วณฐพร กับผลงานละครเรื่องใหม่อย่างในวันที่ฝนพร่างพราย โดยรังสรรค์ผลงานโดยชุชุดาภา จะมีกำหนดเปิดกล้องและถ่ายทำเมื่อไหร่แฟนๆต้องรอติดตาม รับรองว่าอีกไม่นานเกินรอแน่นอนสำหรับละครเรื่องในวันที่ฝนพร่างพราย เป็นละครเรื่องราวเกี่ยวกับเป็นเรื่องราวของนางเอกที่เป็นนักแสดงสังคมสงเคราะห์ผู้ทุ่มเทให้แก่การช่วยเหลือเด็กและผู้หญิงที่ถูกทำร้ายจึงได้รู้จักกับเด็กหนุ่มที่พาแม่หนีร้อนมาพึ่งเย็นที่มูลนิธิที่เธอทำงานอยู่เด็กหนุ่มหวังให้ตนและแม่หลุดพ้นจากพ่อที่ทำร้ายคนในครอบครัวจนเกิดเป็นเรื่องราวต่างๆมากมาย บอกเลยว่าสนุกเข้มข้นแน่นอน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ